คนดูครับตอนนี้สวยแล้วครับผม สวยอะไรหรอเรียบร้อยครับผมมีอุบัติเหตุว่ะคนดู โอ้โหเดี๋ยวผมพาวิ่งไปดูนะเดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอล้างรถก่อนล้างรถก่อน มีอุบัติเหตุเฉยเลยว่ะเดี๋ยวล้างกระจกก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้โห มีอุบัติเหตุว่ะคนดู มีอุบัติเหตุเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราวิ่งไปดูกัน โอ้โหเขาวิ่งมาบอกเราเมื่อกี้น่ะ ว่ามีเหตุการณ์รถพ่วงตกนะทุกคนนะ รถพ่วงตกซะงั้นเลยไอ้บ้า บ้าจริงเลยโอ้โหนี่มันตลาดนัดหรือว่านาวะเนี่ยทำไมรถมันเยอะอย่างวะเนี่ย ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะทุกคนนะ อันตราย อันตราย อันตรายมากครับทุกคนครับ โอ้แล้วดูบรรทุกมันมาเต็มคันรถโอ้โหคนขับน่าจะแบบหลับนิดนึงนะ แล้วก็ ตกเลยครับทุกคนครับ ถือว่างานยากแล้วนะเนี่ย ผมไม่แน่ใจด้วยว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะแต่ก็แมคโครเราก็อยู่นู่นนะทุกคนเนาะ ชิบหายแล้ว เอาเขาเดินไปบอกเราเราก็ต้องมาช่วยครับทุกคนครับ ในเมื่อเขาเดินไปบอกเราอย่างนั้นนะผมนะเราก็ จะรอช้าอยู่ไรอ่ะ
จ้าซะเหลือเกิน
ไปกันเลยสิวะนี่ ไปกันเลยดีกว่าครับทุกคนครับนะ จะรอช้าอยู่ทำไม ไปกันเลยสิวะ ไปครับผมเดี๋ยวดูกันขับแบบสมจริงนะคนดูนะนี่ดูกันขับแบบสมจริงกันเลยนี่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  นี่ดูกันขับแบบโยกกันโยก control แบบสมจริงสมจริงอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมไป นี่ ปื้อ เอาเร่งเครื่อง เดี๋ยวเราจะไปช่วยนะทุกคนเราจะเอาเจ้าแคทไปช่วยนะครับในวันนี้นะผม เอาล้อนำออกข้างหน้าก่อน เย่ ไปเดี๋ยวฟาสเดี๋ยวเอ็ดซีเรียลกำลังจะไปนะผม โอ้โหแม่งเดินอย่างช้าเลย เดินอย่างช้าเลยอ่ะเดินอย่างช้าคนดูอ่ะโอ้โห ไปดิ โอ้โหดูเวลาเดินว่ะ เดินห้าตายแล้ว อันนี้เป็นนาเราแล้วคนเป็นบ้านนานะเป็นบ้านนาบ้านสวนอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ผมเอาแม่ครูมาทำงานนะครับ ก็เลยเอามา จอดพักอะไรอย่างงี้นะครับผมนะ จอดพักจอดพัก ปื้อโอเค นู่นเราต้องเดินไปนู่นอ่ะโอ้โห ผมไม่แน่ใจนะว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราเอารถพวกรถกระบะหรือว่ารถอะไรไป ฉายไปส่องไฟหน่อยแล้วกันเนาะทุกคนนะ ไปส่องไฟหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมืดแล้วนะครับผมเริ่มมืดแล้วอะ ภารกิจตอนเย็นครับทุกคนครับ มืดเร็วซะเหลือเกินมืดเร็วเหลือเกิน โอ้ดูแสงว่ะโอ้โห แสงจ้ามากครับทุกคนครับ ไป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  เนี่ยครับเราก็เดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกคน เดินไป อ๋อตัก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 ดูไอ้นี่ครับ ดูแท็กเวลาเดินนะครับผม นี่ ทำไมแท็กรู้สึกว่ามันจะ อะไรวะทำไมมันลื่นๆอย่างนั้นวะแท็กมันเป็นอะไรวะเนี่ย ฮะ แท็กมันเป็นไรเอ้ย มันเป็นไรเหรอพี่ เอ๊ะมันเป็นอย่างนั้น เงียบบันท้ายสวยๆนะผม อ๋อตัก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 เดินไปเลย แต่ผมตอนแรกผมว่าจะเปลี่ยนเสียงเดินใหม่นะแต่ว่าผมว่าตัวเดินเสียงเดินตัวนี้มันก็ไพเราะดีอ่ะปัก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 ดีอ่ะคนดู ดูพี่หล่อนั่งขับเลยแม่สบายใจเฉิบเลยนะพี่หล่อนะหนังหลังตรงเปี้ยเลยนะพี่หล่อนะ หลังตรงเปี้ยเลย ต้องเปิดวีวอข้างบนนะทุกคนเปิดวีวอข้างบนหน่อยแล้วกันนะ คือเดี๋ยวผมจะเกาะตูดนะเกาะเอาไมโครเอาบุกี้เกาะขึ้นมาก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเกาะลองเกาะดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเอาพวกรถกระบะพวกรถอะไรอะมาส่องไฟด้วยนะครับผมเดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะเริ่มมืดแล้วนะครับผม ผมกำลังไปแล้วครับผมกำลังไปแล้วครับพี่ครับผมกำลังไปครับใจเย็นนะครับลูกพี่ใจเย็นครับใจเย็นครับสวัสดีนับนี่สวัสดีนับมีนับด้วย โอเคตรงนี้มันต้นไม้เยอะไปหน่อยนะครับผมอันนี้นาใหม่ของเราแล้วคุณนะเดี๋ยวรอดูกันนะว่า ถึงฤดูการเกี่ยวข้าว เราจะเป็นยังไงนะผม เดี๋ยวผมเอารถมาส่องไฟก่อนคนดูเอากระบะก็ได้เอารถอะไรก็ได้ เอาหกล้อนี้ไม่มีไฟนะไม่มีไฟนะไม่ต้องเอา เดี๋ยวดูกระบะคันนี้ก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมันจะส่องไฟได้หรือเปล่าอันนี้ก็นาแปลงใหม่ของเรานะเดี๋ยวกำลังจะทำนะผมทำยังไม่เสร็จนะ นี่ นาแปลงใหม่นะผม โอ้โหไฟอะไรวะเนี่ย ไฟเลยของพี่เนี่ย คนขับน่าจะหลับในนะคนดูนะ หลับในอะไรก็ไม่รู้มาหลับอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้ หลับในช่วงค่ำๆเย็นๆนะผมคนขับมาจากทางอื่นนะทุกคนมาจากที่อื่นนะครับ คนขับมาจากที่อื่นนะ แล้วก็น่าจะหลับในแล้วก็ โงยตึ้มครับผม <laughs> รู้จักโงยตึ้มไหมก็ดู เดี๋ยวผมเอารถไปส่องไฟก่อนแล้วกันนะ นี่ โอเค รถมาส่องไฟเฉยๆนะครับ สวัสดีนะสวัสดีครับโอ้ไฟสว่างอยู่นั่นเนี่ยมา ส่องไฟเสร็จแล้วก็ลุยกันเลย ลุยกันเลยครับก็ดูครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบ ทดลองแบบยกขึ้นดูก่อนนะ งัดตูดขึ้นดูก่อนนะโอ้ไม่ต้องส่องหรอกพี่ไม่ต้องส่องไม่ต้องส่อง ไฟมันเป็นแบบแปลกๆไงไม่รู้อ่ะ ไม่ต้องส่องดอกไม่ต้องส่องดอกไฟข่อยก็พอละ โอ้โหช่วยรถไอ้นี่ครับทุกคนครับมา ทะลุหรือเปล่าทะลุหรือเปล่า เอ้ยไม่ทะลุก็ดูไม่ทะลุ ไม่ทะลุอ่ะไม่ทะลุอ่ะถ้าไม่ได้ต้องไปเอาโกบีมานะทุกคนต้องไปย้ายโกบีมานะครับ โอ้โหถ้าไม่ได้นะ เดี๋ยวผมตั้งรถให้มันตรงๆก่อนเพราะว่าเป็นรถที่หนักมากครับ มันเป็นรถไอ้นี่ โอ้โหเฮ้ย ผมกดถอยหลังเพิ่งเดินหน้าไปทำไมอ่ะอึบอึบโอ้มาแล้วมาแล้วคุณดูมาแล้วมาแล้วเดี๋ยว มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเฮ้ยเพลงมันไม่เข้ากับบรรยากาศเลยวะ มา ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา เอาละเว้ยเอาละเว้ยเฮ้ยใจเย็น มาคนดู ใจเย็นนะคนดูเราต้องช่วยรถเราใจเย็นนะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห คือผมก็อยากดึงขึ้นมาทั้งสองนะ แต่มันดึงไม่ได้ดิ เฮ้ยขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้วก็ดู ขยับแล้วขยับแล้วโอ้โหเราใช้แรงไฮดรอลิกไม่ได้แรงไฮดรอลิกมันดึงรถไปเลยอะ โอ้โหทำไมมันไม่ขยับเลยวะเนี่ย หรือว่าเราจะลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่างเหรอ ใช่เหรอลงไปข้างล่างได้เหรอวะ มันก็เหยียบข้าวเขาดีแค่นี้มันก็เหยียบมากพอแล้วเนี่ยเหยียบข้าวเขา เหยียบข้าวเขาลูกพี่มันเหยียบข้าวเขาใจเย็นเย็นก่อน อ๋อโอเคโอเคงัดขึ้นมา หรือว่าเราจะเอาลูกขึ้นมาก่อนวะเขาดู เราลูกขึ้นมาก่อนเนาะเขาดูนะผมว่าไม่ใช่หรอกเอาลูกขึ้นมาก่อนเอาลูกขึ้นมาก่อน โอเคถอดลูกแล้วตอนนี้ครับ ถอดพ่วงก่อนแล้ว ผมถอดพ่วงออกแล้วนะทุกคนตอนนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะดึงพ่วงขึ้นมานะครับทุกคน แม่หลับในเฉยเลย หลับในเฉยเลยลูกพี่เอ้ยพี่หลับในทำไมเนี่ยอึ๊บอึ๊บมาแล้วครับทุกคนครับ มาแล้วทุกคน มาแล้วจังหวะนี้ครับมาแล้วอึ๊บ มาแล้วอึ๊บโอ้โหแล้วรถมันหนักเลยเนาะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วขยับแล้วขยับแล้ว โอ้พี่ขยับให้ผมหน่อยเถอะพี่ เอาว่ะเอาว่ะเอาเรื่องว่ะ เอาครับผมลองดูครับลองดูครับลองดูใหม่นะลองดูใหม่นะตอนนี้มันขยับยากมากครับทุกคน ขยับยากมากครับ ขยับยากมากขยับยากมาก ผมจะเกาะหน้าลองเกาะหน้าดูดิลองเกาะหน้าดูดิเกาะหน้าแล้วดึงมาดูดิ โอ้โห กูต้องไปเอากูบีมาจริงเหรอวะเนี่ย ต้องเอากูบีมาจริงเหรอวะเนี่ยโอ้ยหน่อย แคทมันช่วยไม่ได้เลยครับทุกคนครับ คือแคทมันไม่สามารถกู้ภัยใครได้เลยครับมันต้องเป็นกูบีอย่างเดียวเลยอะ โอ้โห ลูกพี่เอ้ยพี่จะไปช่วยใครไม่ได้เลยเหรอลูกพี่ โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โห2 ทุ่มเรียบร้อยครับผม โอเคไม่น่าจะช่วยได้ครับคนดูเดี๋ยวผมไปเอากูบีมาก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับมาทุกคนกูบีมาแล้วครับทุกคนมา กูบีลัดป่าลัดดงมาเลยครับทุกคนครับ มันต้องอย่างนี้ดิ กูบี ลงเทเลอร์ไปแล้วลงเทเลอร์จอดอยู่ข้างหลังครับทุกคนครับ แค่นั้นแหละ โอบีกำลังเดินมาครับตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะทุกคนนะ มาผมว่ากูบีน่าจะช่วยได้ครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะช่วยได้จริงหรือเปล่านะครับผม นี่ครับเราต้องเดินไปข้างหน้านู่นเลยครับทุกคน ไปเลยครับผมนะลองเดินไปนะครับ โอเคเดินไปเรื่อยๆครับทุกคนครับโกเบมาถึงแล้วครับมาไม่ต้องกลัวครับผมไม่ต้องห่วงครับ มาผมเองมา แค่นั้นแหละ ถ้าไอต้องขออภัยเพราะว่าผมกินน้ำเย็นแล้วมันกินน้ำเย็นปุ๊บแล้วพูดปุ๊บมันก็ไอนะครับทุกคนครับ นะครับผม มาโกเบมา โกเบมาแล้วครับผมนะพระเอกทุกงานครับโกเบคันนี้นะครับผมรับจบทุกงานเลยฮ่าฮ่า เดี๋ยวถ้าโกเบลองเดี๋ยวผมเอา ลองเอาทดสอบเอาแบบว่าต่อพ่วงดูนะทุกคนนะเดี๋ยวผมทดสอบต่อพ่วงนะทุกคน มาจะต่อพ่วงก็เฮียแล้วมันจะต่อได้ไงล่ะมันขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ย โอเคงั้นช่วยทีละอย่างก็ได้มา ช่วยทีละอย่างนะครับผม โอเค อันดับแรกก็ลากพ่วงมาก่อนเลย ปึ๊บโอ้โห โอ้โห ทำไมชีวิตอะไรมันง่ายขนาดนี้เนี่ย ทำไมชีวิตมันง่ายขนาดนี้เฮ้ยฝาระเบิดฝาระเบิดฝาระเบิด ฝาระเบิดแล้วก็ดู ทำไมชีวิตมันง่ายขนาดนี้แล้วเว้ย ให้ตายเถอะซาร่าอุ้ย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  ลากออกไกลๆเลยก็ดู ลากไปไกลๆเลย ลากมาไกลๆเลยครับลากมาไกลๆเลยครับผม ชีวิตอะไรมันจะง่ายขนาดนี้เนี่ยแม่งเบาแวด เบาแวดไปเลยอ่ะโอ้โห ให้ตายเถอะซาร่าง่ายชิบหายอะไรก็ไม่รู้ เปิดหมอข้างหลังก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดึงลากกันมานะครับโอ้โห ตรงนี้ก็เป็นนาเรานะทุกคนนะโอ้โหทำไมพ่วงมันใหญ่กว่าแมคโครจังวะ ปกติแมคโครต้องใหญ่กว่าไม่ใช่เหรอลูกพี่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอ้มาลองช่วยดูนะครับทุกคนนะครับมา ขอยขึ้นขอยขึ้นขอยขึ้นมา คนขับไม่เป็นไรนะทุกคนนะคนขับไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ครับ มาผมงัดขึ้นมาเลยแล้วกันนะทุกคนนะ งัดขึ้นมาเลยครับนี่งัดขึ้นมาเลยงัดขึ้นมาเลยนะทุกคนนะ โอเค คนดูจะเห็นหรือเปล่า โอ้โหรถแม่งอย่างแรงเลยโกเบอย่างแรงอ่ะ อย่าดันไปดิลูกพี่ โกเบโคตรแรงเลยนะโอ้โห เราจะลงไปในนาจริงเหรอเนี่ยเอาลงไปก็ลงไปเว้ย ยอมเข้าเสียเลยแล้วลุงนะ เพื่อรถที่ปลอดภัยนะผมนี่ มา โอ้โหข้าวแม่งยากขึ้นเต็มแล้วอ่ะ โอ้ยเพื่อรถที่ปลอดภัยนะเพื่อรถที่ปลอดภัย โอเคขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่ดู โอ้โหกระจกนาซาพี่แกก็เต็มเลยนะโอ้ดีเว้ย แม่ โอเคมา <laughs> กูดันหน้าแม่งเลยโอเคโอ้โห โกเบรับจบทุกงานอ่ะทุกคน โกเบแม่งแรงจริงครับทุกคนสะกิดนิดเดียวมันมาเลยอ่ะ แคทแบบ มันไม่ทำงานเลยอ่ะแคทอ่ะ ผมก็งงเหมือนกันนะ บูมสุดเรียบร้อยบูมกูสุดแล้ว บูมกูสุดแล้ว ไปดิไปดิไปดิ เยแรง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 โอเค โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเจ้าแคทอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยครับคนดูครับโอ้ เรียบร้อยไปแล้วโอ้โห ไหนลองดูดิ โอ้ ว่ะเฮ้ยเปิดไฟหน่อยดิ โอ้โหเจ้าแคทมันช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย มันช่วยได้บางคันนะแต่ทุลักทุเลนะเจ้าแคทเนี่ย ก็อย่าหลับอีกละลุง อย่าหลับอีกละไม่รู้ว่ามันไปส่งไหนครับเนี่ยไม่รู้มาจากไหนไม่รู้นะตกทางเฉยเลยอะไรไม่รู้ <laughs> โอเคครับผมก็เจ้าแคทก็โกเบก็รับจบไปแล้วคุณนะในคลิปนี้นะผมโอ้ยสุดยอดมาเลย แม่เจ้าแคทมันสวยเฉยๆนะแต่มันรับจบไม่ได้เลยมันจบไม่ได้เลย มันเป็นโกเบจบอ่ะ นี่ถ้าเสียงจอดนะคุณดูนะ เสียงจอด อะไรโกบีก็จะแตดเสียงจอดแคทก็บูดไปเลยนะทุกคนนะ ดูดันเลยเครื่องคนละตัวนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะทุกคนนะกด Subscribe นะทุกคนไม่ใช่สับตะไคร้ใบมะกรูดอะไรไม่ใช่นะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม